วันหนึ่งกระทาชายนายหนึ่งซื้อเนื้อมาหนึ่งกิโลกรัมเขาหิ้วไปให้พ่อครัวเพื่อทำอาหารเลี้ยงแขก
เอานี่ เนื้อหนึ่งกิโลกรัมฉันซื้อมาให้ทำอาหารวันนี้ ทำสลัดเนื้อทอดแล้วกัน
ครับเจ้านาย
คนครัวปรุงสุดฝีมือแฮมเห็นนะ
อืม อร่อย เรานี่ฝีมือหมักเนื้อไม่ตกเลย <laughs> อีกหน่อยดีกว่า <laughs>
พ่อครัวทำเกินการชิมเพราะชิมหมายความว่า ลองลิ้มรสดูด้วยปลายลิ้นหรือทดลองให้รู้รสเสียก่อน แต่เนี่ยพ่อครัวตัวดีกินเนื้อกินเอากินเอากินเอา จนในที่สุด
บอแบหมดแล้ว อุ้ย ตายละ อีกไม่กี่นาทีต้องจัดอาหารเลี้ยงแล้ว ทำไงดีเนี่ยเรา
นี่พ่อครัว หมายความว่าไง เกิดอะไรขึ้น ทำไมสลัดจานนี้มีแต่ผักล้วนล่ะ ฉันซื้อเนื้อมาให้ตั้งกิโลนึงนี่นา
เนื้อโอ้ แมวครับเจ้านาย แมว แมวมันขโมยกินหมดไปเมื่อกี้ ถ้าจะโทษเนี่ยต้องโทษแมวมันครับ
เฮ้ย ไม่ยอม ฉันไม่ยอม ต้องเอาเรื่องให้ได้ ไหน ไหนเจ้าแมวฮะ
โอ้โน่นไงครับท่าน <laughs> นั่งเลียปากอยู่เชียว
เจ้านายไม่ได้ทำร้ายแมวหรอกนะคะ เขาเพียงแต่เอามันมาวางบนตาชั่ง
นี่ แมวหนักหนึ่งกิโลกรัมพอดี ถ้าแมวกินเนื้อหนึ่งกิโลกรัม แล้วเนื้อหนึ่งกิโลอยู่ที่ไหน ถ้าน้ำหนักนี้คือน้ำหนักเนื้อหนึ่งกิโลที่แมวขโมยกินเข้าไป แล้วแมวอยู่ที่ไหนล่ะขอถาม
เอออืม
ตกลงคนครัวถูกไล่ออกจากงานส่วนแมวอยู่
เงา คนครัวมีฝีมือทำอาหารอร่อย แต่นั่นไม่สำคัญเท่านิสัยสันดาน ไม่ซื่อสัตย์ไม่มีใครจ้างละครับเงา
โอ้ย เรื่องเล่าของน้าชุมนี่สนุกและมีข้อคิด <laughs> อาหารก็อร่อยเข้ากันเข้ากัน ว่าแต่ว่าขอลอยไม่ต้องไปชั่งน้ำหนักใช่ไหมครับนะ